สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของ ดรีม มอเตอร์ โดยผมชันชัยนะฮะ ดรีม มอเตอร์ วันนี้ยินดีที่จะแนะนำรถบรรทุก 6 ล้อสวยๆให้กับ FC และก็หลายๆท่านที่สนใจในเรื่องราวของรถบรรทุกไซส์กลางแล้วก็เป็นคอกสูงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถอะไรเป็นรถฮีโน่ปีที่จดทะเบียนปี 2565 นะฮะความยาวสเปคเดิมของเขาเนี่ยก็คือ6เมตร60 เซนแต่ในส่วนของกระบะก็คือเดี๋ยวจะมีพิเศษเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมมันไม่ใช่6เมตร60 เซนนะฮะสภาพโดยรวมๆของรถคันนี้เพิ่งจะเข้ามานะครับ ดรีม มอเตอร์ ยังไม่ได้ทำการล้างเลยนะฮะมายังไงก็ยังสภาพนั้นอยู่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถที่ยังไม่ได้ผ่านการล้างของ ดรีม มอเตอร์ สำหรับคันนี้เนี่ยสภาพเป็นอย่างไรบ้างนะฮะสีเดิมทั้งหัวเลยนะฮะปองๆทั้งหัวเลยผมเดินดูเดินเช็คละทั้งคันก็คือเป็นสีเดิมทั้งหมดนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็น ออกแบบเครื่องยนต์มาเพื่อที่จะรองรับน้ำมันB20 ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำมัน B20 หลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำมันราคามันจะถูกกว่าเป็นดีเซลธรรมดานะฮะแล้วก็ภาพรวมของรถโดยทั่วไปก็จัดได้ว่าเป็นรถที่สวยเลยทีเดียวนะฮะนี่ขนาดว่าผมยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้บิ้วนะครับเนี่ย ภายในเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายในเป็นอย่างไรกันบ้างสภาพโดยรวมนะฮะเห็นไหมครับ สภาพโดยรวมก็ ยังอยู่ในสภาพที่เดิมๆนะครับผ้าหลังคาเนี่ยก็ไม่ได้เลอะอะไรนะฮะแล้วก็เบาะก็ยังไม่มีขาดเลย เห็นไหมครับเบาะยังไม่มีขาดแล้วก็มีแต่งคอนโซลไว้ตรงกลางด้วยนะครับเพื่อที่จะไว้นั่งแล้วก็เหมือนจะพิงได้ด้วยตัวนี้อ๋อใช้นั่งอย่างเดียวนะครับแล้วก็ เรือนไมล์คันนี้วิ่งไปเพียงแค่ 188,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองเพราะว่ารถอายุเพิ่งจะ2ปีกว่าๆย่างปีที่3เองนะครับสภาพโดยรวมๆก็จัดได้ว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ยางก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเป็นยางที่ดอกก็ยังอยู่ประมาณ 50% ประมาณ 50% นะฮะก็ยังใช้งานได้อยู่แล้วก็สภาพของกระบะรถคันนี้ที่ผมพูด ทิ้งไว้นิดนึงเมื่อสักครู่ก็คือกระบะจะเป็นกระบะคอกสูงอยู่ที่ประมาณ2เมตร25 เซนนะครับความสูงของคอกเนี่ยรวมถึงราวผ้าใบนะฮะแล้วก็ ความกว้างอยู่2เมตร30 เซนแล้วก็ความยาวของกระบะนะครับผมเชื่อว่าถ้าสายล่องเนี่ยจะชอบมากนะฮะสายล่องจะชอบมากความยาวของกระบะเนี่ย เกินคัสซีนะฮะเพราะคัสซีเขาต่อออกมาเขาต่อไว้เป็นที่7เมตรพอดีนะครับปกติรถไซส์นี้จะอยู่ที่6เมตร60ถูกไหมครับแต่คันนี้อยู่ที่7เมตรพอดีเป๊ะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับสายล่องนี้จะถูกใจมากๆทั้งยาวทั้งกว้างแล้วก็ทั้งสูงนะครับ แล้วก็ กระบะเนี่ยก็คือมายังไงก็ยังให้เห็นแบบนั้นแต่ผมคิดว่า ผมจะลูบน้ำแล้วก็พ่นเป็นสีใหม่พ่นสีให้เป็นสีใหม่เลยจะได้แลดูเรียบร้อยแล้วก็มีในส่วนไหนที่มันถลอกมีงานเหล็กที่มันจะต้องเก็บนิดๆหน่อยๆเนี่ย ผมคิดว่า ผมตั้งใจที่จะเก็บให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมากกว่านี้แล้วก็สีสันดูดีมากกว่านี้พื้นในกระบะก็จะพ่นสีให้ใหม่นะฮะให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบลูกค้ารับไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาทำโน่นทำนี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมๆของกระบะเนี่ยผมถือว่าอยู่ในสภาพที่ทรงดี ทรงดีเมื่อทำสีขึ้นมา ก็สวยแล้วเพราะว่าไม่ต้องไปนั่งแต่งโน่นแต่งนี่เยอะนะฮะแล้วก็สำหรับช่วงล่างนะครับผมก็จะเช็คให้ใหม่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นจระบีลูกปืนล้อซีลล้อนอกในต่างๆแล้วก็สลักหูแหนบผมก็จะตรวจจะเช็คให้ทั้งหมดระบบคลัตช์เป็นอย่างไรนะฮะผมจะเช็คทุกอย่าง ให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วก็ ของเหลวไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายนะครับกองเครื่องกองโซล่าดรีมมอเตอร์ก็จะจัดสรรให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบ <coughs> ให้พร้อมใช้งานเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะครับว่า รถที่ยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะฮะ สภาพโดยรวมๆของรถคันนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่ เดิมจริงๆนะครับท่านเห็นไหมครับเมจิกเนี่ยยังอยู่นะครับรอยเนี่ยยังอยู่เลยเนี่ย สีชมพูแปะอยู่ยังอยู่ครับเนี่ยตรงนี้ก็ยังอยู่ครับเนี่ย ถ้าล้างออกมาจะเห็นชัดกว่านี้นะครับเนี่ยยังไม่มีการแกะการเนี่ยฮะสวิตช์ความร้อนก็ยังมี เมจิกเขาขีดไว้ก็ยังอยู่เนี่ยฮะ <coughs> ตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับเวลาเราไล่น้ำมันเติมน้ำมันเข้าไปนะฮะ ยังอยู่ในสภาพที่เดิมๆยังไม่มีการแกะการแต่งใดๆนะครับเดี๋ยวเรามาดู ใต้ท้องของหัวเก๋งก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานโอ้โหกันร้อนแบบนี้ล้างออกมานี่ สวยจ้าบมากนะครับแล้วก็แผ่นพื้นนะฮะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบไม่มีรอยยับไม่มีรอยแต่งไม่มีรอยผุเพราะรถยังใหม่อยู่ตะเข็บมาจากโรงงานอย่างไรก็ยังเป็นอย่างนั้นแล้วก็กระบะด้านหน้านะครับหน้าก็เป็นหน้าโปรละหน้าโปรลอนละเพราะนั้นเนี่ย <coughs> ก็ถือว่าออกมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ ช่วงล่างด้านหน้าผมก็จะเซตให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เหมือนกันนะฮะ ภาพรวมๆของรถคันนี้ผมคิดว่าสำหรับสายล่องเนี่ยจะต้องถูกใจแน่ๆนะครับ หลังจากที่ผมเก็บงานเสร็จเรียบร้อยทุกรายการนะฮะรถคันนี้ ดรีม มอเตอร์ ตั้งราคาอยู่ที่ 1,180,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 1,180,000 บาทนะครับก็ถ้าท่านใดจะซื้อเงินสดผมก็ยินดีที่จะ ส่งมอบรถได้ในทันทีถ้าสมมติว่าจะรับสภาพนี้ถ้าสมมติว่าจะให้ทำสีกระบะให้ก็ใช้เวลาไม่น่าจะเกิน1สัปดาห์ในการเก็บงานทั้งกระบะทั้งล้างทั้งบิวทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะสนใจทักเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ผม 081-657-7048 ผมชาญชัยนะฮะสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการซื้อเป็นไฟแนนซ์เราก็มีไฟแนนซ์คอยอำนวยความสะดวกให้นะฮะแล้วก็ <coughs> สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะฮะหลังจากที่ ดรีม มอเตอร์ได้ทำการส่งมอบรถกับลูกค้าไปแล้วเนี่ยเราจะมีการรับประกันอยู่ หลายๆรายการก็จะมีอยู่แค่2รายการที่ผมไม่ได้รับประกันนะครับก็คือน้ำแห้งกับน้ำมันเครื่องแห้งเท่านั้นเอง2รายการนี้ที่เหลือนะครับระยะเวลารับประกันก็คือ1เดือนหลังจากรับรถไปนะฮะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ ดรีม มอเตอร์จะเป็นคนดูแลเองนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะฮะสำหรับคลิปในการแนะนำรถ6ล้อ FC คอกสวยๆกระบะยาว7เมตรคันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันที่คันถัดไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ